จิตตคหบดี เอตทัคคะแห่งธรรมกถึก
สวัสดี เราจิตตคหบดี เป็นเศรษฐีของเมืองนี้ ตอนเราเกิดมีดอกไม้ตกทั่วเมืองเลย เราก็เลยชื่อจิตตคหบดี แปลว่ากุมารผู้มีหน้าพิศวง
ท่านคหบดี มีพระธุดงค์สำรวมงามสง่าเดินผ่านมาขอรับ
ไหนพาเราไปดูหน่อย ขอรับพระคุณเจ้า ขอนิมนต์พระคุณเจ้ามาฉันภัตตาหารที่เรือนของข้าพเจ้าเถิด
อาตมาขอรับด้วยเมตตา
นิมนต์ครับ ขอถวายส่วนนี้แก่ท่าน ขอท่านจงพำนักที่นี่เถิด
ขอผลบุญยังประโยชน์แก่ท่าน
เมื่อได้ฟังธรรมครั้งแรก จิตตคหบดีเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงได้ถวายสวนอัมพาตกวันให้พระมหานามะจำพรรษาอยู่ ผู้มีบุญอย่างท่าน
ท่านเทวดา
หากปรารถนาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในชาติหน้า ก็ย่อมได้
ราชสมบัตินั้นเราไม่ต้องการ มันไม่จีรังหรอก
ท่านอย่าเพ้อเลย
เราไม่ได้เพ้อ ธรรมที่ประเสริฐที่สุด คือธรรมที่ศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ นิมนต์ท่านทั้งสองขึ้นไปฉันภัตตาหารที่เรือนของข้าพเจ้าในวันพรุ่งนี้เถิด
หลังจบธรรมเทศนา จิตตคหบดีบรรลุอนาคามีผล ท่านนั้นได้ถวายทานอย่างต่อเนื่อง นำบริวารสองพันคนบรรทุกน้ำตาล น้ำผึ้ง และน้ำอ้อย ไปถวายพระพุทธองค์
พรุ่งนี้เราจะจัดของไปถวายพระเจ้า ดูให้ดีนะว่าขาดอะไรบ้าง
ดูเหมือนท่านจะขาดไปสิ่งหนึ่ง
สิ่งนั้นคืออะไรพระคุณเจ้า
ขนมแดกงา ดูเหมาะกับตระกูลท่านดี
พระคุณเจ้า วาจาเช่นนี้สมควรพูดยิ่งไม่ ท่านเป็นใครกันน่ะ
ข้าแต่พระพุทธเจ้า ข้าถูกจิตตคหบดีดูหมิ่น อาตมาขอขมาที่ล่วงเกินท่าน
หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จสอนธรรมให้แก่พระสุธรรมแล้ว พระสุธรรมได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
ข้าแต่พระพุทธเจ้า ท่านคหบดีไม่ยอมยกโทษให้ข้าพเจ้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สิ่งนั้นที่ท่านทำไปนั่นเป็นเวรกรรมของท่านเอง กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมส่งผลตอบ
อาตมาล่วงเกินด้วยวิชา บัดนี้แล้ว ขอจงอภัยให้เถิด
เมื่อท่านบริสุทธิ์แล้ว เราก็ย่อมให้อภัย เราเองก็ล่วงเกินท่านเช่นกัน ขอท่านจงอโหสิกรรม ให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอท่านจงพำนักที่วัดอัมพตการามของข้าพเจ้าต่อไป
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย